เปลี่ยน
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับ ผมนะครับ เก่ง Slow Step นะครับ วันนี้เราก็มี
กิ่ง slow step
ทริปใกล้ๆนะครับ ที่ลพบุรีนะครับ เราจะไปที่ โคกสลุงกันนะครับ เป็นรถไฟ ลอยน้ำนะครับ ยังไม่เคยไปนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีสามคันนะครับ มี ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สองคันนะครับ ก็เดี๋ยวไปถึงโคกสลุงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปชม เออถ่ายรูปให้ดูบรรยากาศนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง โคกสลุงแล้วนะครับ สถานีไม่ไม่ใช่สถานี รถไฟลอยน้ำนะครับ เมื่อกี้รถไฟก็วิ่งผ่านไปแล้ว เกือบจะจับภาพกันไม่ทัน เข้าพอดี เข้ามาช้านิดนึง มัวแต่หาทางเข้าอยู่ นี่นะครับ วันนี้เราก็มากันสามคัน มากับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ สองคัน นี่ครับ นี่ก็ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สองคันนะครับ นี่ก็สมาชิก เอานะครับ สมาชิกทักทายนะครับ ทักทายนะครับ สวัสดีครับ
สมาชิกใหม่ฝากตัวด้วยครับ
เออนี่ครับ นี่ครับ น้องใหม่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ เพิ่งถอยมาเลย เป็นสมาชิก เป็นสมาชิกมานานแล้วล่ะครับ แต่ว่าเพิ่งมาออกทริปกันครั้งแรกนะครับ เกือบขับตามไม่ทันเหมือนกัน คิดดูนะครับ ขนาดดูคติยังเกือบขับตามไม่ทันอ่ะ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาพญาเดินธงนะครับอยู่ที่จุดชมวิวของเขาพญาเดินธง ก็นี่คือบรรยากาศตอนเย็นของเขาพเขาพญาเดินธงนะครับ ก็ คุ้มค่านะครับที่ขึ้นมา ตอนแรกหลงทางครับตอนแรกหลงทางไป วัด ถ้ำเขาธง แล้วก็ก็คงปิดนะครับ ปิดปิดห้ามนักท่องเที่ยวเข้า แต่ตรงนี้เป็นจุดชมวิวของวัดถ้ำ เขาพญาเดินธงนะครับ มี บรรยากาศรอบๆสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ชมรอบๆนะครับ อ้าวคุณเป็นใครครับมา เข้ากล้องผมได้ยังไงเนี่ย นักนักท่องเที่ยวนะครับนี่นักนักท่องเที่ยวโบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยครับนี่ครับนักท่องเที่ยวเกาหลีนะครับเนี่ย นี่ครับ ตอนเช้าๆอาจจะมีหมอกได้นะครับเพราะว่ามีอยู่ใกล้แหล่งน้ำมีไอน้ำ เรา ยืนอยู่หน้าผานะครับก็ไม่ไม่กล้าเดินเข้าไปหน้าผามาก
ตรงตกครับ
ครับครับ นี่ครับจุดนี้น่าจะเป็น ก็ มีในในเพจในพันทิปอะไรก็ดังมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะเป็น เป็นวัดที่ปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเรามาวันนี้ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ บิ๊กไบค์ จากกรุงเทพจากอะไรก็เห็นมีมาเป็นสิบคันเลยน่าจะแบบ เออ เป็น คนเยอะคนเยอะ คุ้มนะครับขึ้นมาคุ้มมากวัดถ้ำ วัดเขาพญาเดินธงนะครับ แนะนำเลยครับแนะนำ